สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับบ่าวแอ๋วพาพี่พาน้องมาอัปเดต นะครับอัปเดตร้านสองดาวการเกษตรนะครับ ซึ่งบ่าวแอ๋วมา อ่าเฮ็ดธุรกิจหลังเกษียณนะครับพี่น้อง หลังจากเฮ็ดมาในประมาณสองเดือนครับพี่น้อง สองเดือนมีหยังเปลี่ยนแปลงแน่ครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวแอ๋วพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับถือว่าเป็นการ อ่าอัปเดตสถานการณ์ต่างๆนะครับเริ่มจากถ่านเลยครับพี่น้องมีฮอดถ่านขายครับพี่น้องสอบละร้อยกว่าบาท นะครับถ่าน นะครับนี่ขึ้นหน้าร้านนะครับนี่ขึ้นหน้าร้าน นะครับแล้วเริ่มจากห้องนี้นะครับห้องนี้แล้วก็ยาวไปนะครับ อาจจะเป็นแสงย้อนแสงในจักหน่อยนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในครับพี่น้อง นะครับหลังจากเข้ามาก็จะพบกับน้ำนะครับสามสิบบาทนะครับสามแพ็คเก้าสิบบาทนะครับพี่น้อง ขายถูกๆนะครับแล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่ม ต่างๆนะครับที่ แถวที่เฮาเนี่ยแหละนะครับ ตามไปด้วยนี่เอามากมายแล้วก็แล้วกัน นะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่นั่งของเจ้เพื่อนนะครับ นะครับ ของศักดิ์สิทธิ์เครื่องบูชานะครับก็จะอยู่เต็มนี่ นะครับ นะครับนี่คือห้องแรกนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่บ่าวแอ๋วขายบ่ว่าจะเป็นพวกอ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับไฟของ Panasonic นะครับ ไฟที่เป็นใส่กรีดยางกรีดยางนะครับ มีกรีดยาง นะครับนี่มีกรีดยางก็มีของสร้างหูหินต่างๆนะครับ ในการที่สี อ่าเอาเป็นหินฝนนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีอันน้ำมันเครื่องครับพี่น้องน้ำมันเครื่องน้ำมันสองที่ใส่เครื่องตัดหญ้าใส่รถมอไซค์หลากหลายอย่างนะครับ หัวอาหารนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นหัวอาหารปลานะครับว่าจะเป็นปลานิ่นนะครับปลาดุกมีเล็กมีกลางมีใหญ่นะครับแล้วแต่ขนาด นะครับเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มก็จะมี นะครับเป็นทันพื้นฐานเอาไว้นะครับ เพราะว่าแถวนี้นะครับ หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับ ก็จะมา เขามาแวะร้านบ่าวแอ๋วนี่แหละครับ มาแวะนะครับ อุปกรณ์การเกษตรครับพี่น้องว่าจะเป็นบักจกแนวบักคาดแนวกวาดเข่าอย่างต่างๆนะครับ ตอกเตา นะครับ บัวรดน้ำ นะมีเมิดหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องนี่ นะครับยาสูบก็มีกาวเกลียวต่างๆนะครับนี่ พวกนี้จะเป็น นะครับ นะพวกนี้ สารนะครับสารเร่งอันนี้เดอร์มานะครับพี่น้องอันนี้เดอร์มาเป็น ยากำจัดปลวกจับเห็บเหาต่างๆนะครับ ในที่เลี้ยงสัตว์ นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกลิเทอร์ <coughs> นะครับ นะจะเป็นพวกน้ำยาเร่ง ยางพารานะครับนะพี่น้องแถวนี้เพิ่นหูจักดีบ่าวแอ๋วบ่ใครหูจักก็ได้ดอก นะครับ เพิ่นสั่งให้เอาอันใดมากก็เอามานะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนซื้อตัวนี้ก็จะเป็น เพชรดำนะครับนี่สำหรับแซ่หัวมัน แซ่หัวเอ้ยแซ่แซ่ลำมันบ่แม่นแซ่หัวมันเว้าผิดอีกแล้ว <laughs> บ่ได้ถ่ายโดนแล้วครับบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วพี่น้องนะครับบ่มีใครมีเวลามื้อนี้พอดีว่างๆจักหน่อย นะครับนะแผนกนี้ก็จะเป็นแผนกปุ๋ยที่บรรจุถุงนะครับพี่น้องว่าจะเป็นสูตรสิบห้านะสิบแปด สิบหก แปด แปด ยี่สิบเอ็ด สี่สิบหกมีครบหมดทุกสูตรสำหรับใส่ผัก นะครับปักพริกบักเขือสีชมพูนี่คืออาหารแมวครับพี่น้องอาหารแมว อาหารแมวก็จะมีสองประเภทประเภทที่บรรจุถุงเองนะครับหรือประเภทสำเร็จรูปมาแบบนี้ก็มีนะครับพี่น้องนี่คือ ในส่วนของหน้าร้านต่างๆนะครับว่าจะเป็นหมวกว่าจะเป็น อย่างต่างๆนะครับแนวให้อาหารไก่ นะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้แถวนี้นะครับในเขต ตำบลซ่องดาวตำบลวัฒนาตำบลปทุมวาปีครับ นะครับอยากจะได้อันนี้คือหัวอาหารครับประเภทเป็นสอบนะครับพี่น้องมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งครับหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งห้าสอง นะครับหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่เบอร์หนึ่งคนเบอร์สี่ นะครับนี่คือหมู นะครับเป็นหัวอาหารหมูครับพี่น้องหัวอาหารหมู แถวนี้เลี้ยงหมูหลายครับนะบัวรดน้ำแน่นะครับพวกนี้ตาข่ายดางสแลม นะครับก็จะมีจะเป็นเม็ดห้าสิบ นะครับเม็ดยี่สิบเม็ดตุนทวนนะครับ นะนี่คือสินค้านาลาดนะครับบ่าวแอล นำพี่พนองมาอัปเดตนะครับบ่ว่าจะเป็นเชือกบ่ว่าจะเป็นสายยางนะครับเครื่องพ่นนะครับเป็นเครื่องพ่นแบตเตอรี่ครับพี่น้องนี่เครื่องพ่นแบตเตอรี่ นะครับเป็นเครื่องพ่นนะครับเข้าให้ไกลกันยังมี นะครับเข้าให้ไกลเอาเข้ามาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับทำความสะอาดไม้กวาดมือเสือ ต่างๆนะครับ นะอันนี้ก็เป็นหัวอาหารปลานะครับหลังจากเข้าเบิ่งหัวอาหารหมูแล้วพี่น้อง นะครับจะเป็นปลาดุกครับตัวนี้ นะปลาดุกเล็กปลาดุกกลางปลาดุกใหญ่นะครับของเส้นทาโกมีเมดครับพี่น้อง นะผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งมาเอานะครับ นี่ก็จะมี นะครับ หรือจะเป็นอาหารปลารวมนะครับอันนี้คือปลารวมปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนปลายี่สกปลารวมกินพืชครับพี่น้องใส่ตัวนี้ครับสองเก้าห้าเจ็ดนะครับขายดีกว่าหมู นะครับนี่ สุดยอด นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องพ่นนะครับเครื่องพ่นใส่แบตนะครับเครื่องพ่นใส่แบต นะครับอ่ะเดี๋ยวพาเอามาพามาเบิงอันนี้ประเภทน้ำกรดหยอดยางครับพี่น้องน้ำกรดหยอดยาง นะครับน้ำกรดเพราะว่าจะเป็นเสือสยาม นะครับนี่น้ำกรด อันนี้เป็นน้ำกรด หลายยี่ห้อหลายประเภทนะครับพี่น้องมาเบิงเอา นะครับอยู่ที่ส่องดาวการเกษตรนี่ ว่าจะเป็นพระไทยเป็นสร้างคู่สร้างสามเสียนอย่างก็แล้วแต่หลากหลายนะครับพี่น้อง อ่า หันมาทางนี้ก็จะเป็นพวกกระโปะนะครับกระโปะนี่กระโปะใส่ยางกระโปะใส่ขี้ยางนะครับพี่ กระโปะใส่สียางมีหลายเบอร์หลายขนาดนะครับว่าจะเป็นกระโปะ ลวดมีครบหมด อันนี้ก็จะเป็นลวดนะองค์ประกอบนะอันนี้ก็จะเป็นลิ้นยางครับพี่น้องลิ้นยางนะครับนะเป็นลิ้นที่มาเป็นชุดนะครับมาเป็นชุดเลย ทั้งนั้นก็จะเป็นตะข่าย นะครับอันนี้ก็น้ำหมักชีวภาพคายาครับพี่น้องน้ำหมักชีวภาพ นะมีครบนะครับอ่า บ่าวแอ๋วจัดมาให้พี่น้องรำอันนี้รำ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 มาซิมารำนะครับรำ นะเป็นกระสอบอันนี้ใกล้สิหมดแล้วครับสร้างเพิ่มแล้วอีกบ่โดนเพิ่นก็จะเอามาส่ง นะครับอันนี้คือสินค้าอีก หลากหลายนะครับที่บ่าวแอ๋ว พาพี่พน้องมาอัปเดตนะครับหลังจาก นะครับทดลองงานหรือทำมาประมาณสัก สองเดือนพอดีครับพี่น้องสองเดือนนะครับ นะนี่คือความหลากหลาย นะครับอาหารปลาก็จะมีพวกปลาดุก นะครับปลานิ่นปลาในมีหมู อันนี้เป็นหมู เป็นหมูเป็นหมูเป็นละเอียดนี่นี่ หัวอาหารชนิดผงนะครับเป็นผงพี่น้อง นะครับหมูน้อยเกิดใหม่หรือเอาไปผสมห้ำผสมอย่างก็ประหยัดดี นะครับเอาบาดนี้บ่าวแอ๋วพามาเบิ่งทั้งประเภทปุ๋ยกันแล้วกันนะครับพี่น้อง ปุ๋ย ปุ๋ยก็จะมีหลากหลายอันนี้คือจังปุ๋ยยูเรียของหัวคนปลาครับพี่น้องปุ๋ยยูเรีย อันนี้เป็นปุ๋ยรองพื้นนะครับสิบหกแปดแปด นะรุ่งอรุณอย่างดีครับพี่น้องมีนะครับที่สองดาวการเกษตรอันนี้ยี่สิบ แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นี่คือปุ๋ยใส่ดอกท่านตะวันนะครับพี่น้องมีมองนี้มองเดียวครับพี่น้องในสองดาวอ่ะพี่น้องจัดมานะครับสั่งมาพิเศษนะครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกดอกท่านตะวันนะครับนี่ เอ้ยโบแมนดอกท่านตะวันไหมดอกดาวเรืองนะบอกผิดอีกแล้ว ดอกสีเหลืองๆนะครับเป็นปุ๋ยใช้สำหรับดอกไม้ครับพี่น้อง แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับพวกนี้ก็เป็นยาล่าอ่ะอันนี้คือประเภทปุ๋ยนะครับพี่น้อง นะประเภทปุ๋ย ประเภทปุ๋ยก็จะหลายครับพี่น้องนี่ ปุ๋ยยูเรียตามมงกุฎสี่สิบ นี่คือประเภทปุ๋ยนะครับเอา นี่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ นะ นะผู้ลางคนก็ว่านี่คือปุ๋ยหยังปุ๋ยหวานนะครับที่เขาเอิ้นปุ๋ยหวานเพื่อเอาไปใส่ผักซีดาเอาไปใส่อย่างต่างๆไม่ผลที่พร้อมที่สิเก็บนะครับนี่เขาเอา ภาษาทางการเกษตรอันพี่น้องเกษตรกรก็เอิ้นปุ๋ยหวานปุ๋ยหวานนะครับนี่คือศูนย์ศูนย์หกศูนย์ตัวนี้นะครับ นะยูเรียกากระต่ายครับมีครับพี่น้องยูเรียกากระต่ายหัวคนป่ายี่สิบสองสี่ยี่สิบสองเอามีหลากหลายกันแล้วกันพี่น้องนี่นี่ก็ล่องพุ่นอีกสูตรหนึ่งครับ ยี่สิบห้าสามนี่ก็คือร่องพื้นปุ๋ยเทพ นะครับสามารถล่องพื้นได้ปลูกมันปลูกอ้อยได้ครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอา นะครับนอกจากนี้ครับพี่น้องนอกจากนี้บ่าวแอ๋วยังมี พิเศษก็คือมีต้นทุเรียนนะครับพี่น้องนี่ ต้นทุเรียนในกระถางอย่างดีนะครับ นะกำลังแตกยอดกำลังงามนะครับ นะกำลังแตกยอดเต็มเลยครับพี่น้องนี่ ขายคือกันครับพี่น้องแตกยอดเต็มเลยครับพี่น้องนี่คือทุเรียนหมอนทอง นะครับทุเรียนหมอนทองที่บ่าวแอ๋วเฮ็ดไว้ว่าสิไปปลูกพอดีได้มาทำธุรกิจตัวนี้ก็เลยบ่ได้ไปปลูกก็เลยมาตั้งไว้หาพี่น้องสนใจอยากเอาไปปลูกนะครับเอาไปต่อยอดนะครับกลับมาเบิ่งเอานะครับที่ร้านส่องดาวการเกษตรนะครับ ตำบลส่องดาวอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครของเฮาครับพี่น้อง นะครับนี่คือหน้าร้านนะครับนี่คือหน้าร้าน พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับทางไปนี่นะครับตรงนาไปนี่ก็คือ เข้าอำเภอสว่างแดนดินนะครับแต่ว่าไปตามรถที่แล่นไปเมื่อกี้นี่นี่กำลังรถแล่นไปนี่ก็จะเข้าในตัวอำเภอส่องดาวครับพี่น้อง นะเห็น ผ่านมาจะเห็นเด่นชัดครับปุ๋ยรำอาหารสัตว์ นะครับตั้งอยู่หน้าร้านบ่าวแอ๋วนะครับเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ในกันละกันครับบ่าวแอ๋วพาเพลินคือเก่านั้นโดนๆได้อัปเดตเท่านึง นะครับนี่คือหน้าร้านนะครับ นะครับนี่คือป้ายซื้อ ส่องดาวการเกษตรนะครับจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย นะครับขออนุญาตถูกต้องขายอาหารสัตว์ขายปุ๋ย ครับคุณได้บ่าวแอ๋วไปขออยู่จังหวัดพุ่นนี้ นะครับอ่าหรือว่าผู้ใด อยากเปิดร้านใหม่อยากสนใจว่าการขออนุญาตขายปุ๋ยไปขอหม้องใดบ่าวแอ๋วเฮ็ดจังใดนะครับมาสอบถามได้นะครับ บ่าวแอ๋วยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับจากประสบการณ์ที่เราเคยเฮ็ดมา เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับนะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอ๋วพาเพลินเอาคือเก่าพี่น้องเหมือนเดิมสวัสดีครับ